ในกรณีที่ Facebook ไม่ตัดเงินจากบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตที่เราผูกไว้กับบัญชีโฆษณา พี่โหน่งก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะคะ อันดับแรกเลย กดปุ่มชำระเงินตอนนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ คือความจริงยอดค้างชำระทั้งหมดนี่ก็คือ 1,397.13 แต่ว่าคราวนี้พี่โหน่งจะแบ่งจ่ายค่ะ ก็คือเป็น 1,000 บาท จากนั้นก็เลือกกดชำระตอนนี้เลย กดชำระเงินเลย ชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ กดเรียบร้อยเลยค่ะ น้องก็จะเห็นว่าณตอนนี้เนี่ยยอดเงิน 1,000 บาทถูกชำระเงินแล้ว เราไม่ต้องสนใจนะข้างบนนี้ก็คือมันยังไม่อัปเดตนะคะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเงินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ 1,000 บาท เท่ากับว่ายอดคงเหลือหักออกไป 1,000 บาท ก็เท่ากับว่าพี่หนงจำเป็นที่จะต้องจ่ายเพิ่มอีก 397.13 กดชำระเงินอีกครั้งนึงเลยค่ะ อันนี้ก็เหลือยอดนี้นะ กดชำระตอนนี้เลย กดอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อย ไม่ผ่านนะคะ ชำระใหม่ค่ะ เอาสัก 300 บาท กดชำระตอนนี้ ชำระเงินเลย โปรดรอ โอเค อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าพี่หนุ่มพยายามทำธุรกรรมหลายครั้งนะคะเขาให้รอก็รอก่อนนะคะ อีก 5 นาทีเดี๋ยวเรามาลองกดชำระยอดเงินนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผ่านไปประมาณ 5 นาทีเศษนะคะ พี่หนุ่มก็เลยมาลองดูอีกครั้งหนึ่ง กดชำระเงินนะคะ ตอนนี้เลย เท่ากับเหลืออยู่ที่ 197.13 ไม่รู้ว่ารีบกดทันทีนี่จะมีผลทำให้ เกิดอาการ error อีกหรือเปล่านะคะ แต่ต้องลองดู เลยค่ะ เอาอีกแล้ว โอเค ปิด รอใหม่อีก 5 นาทีนะคะ มาลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็กด refresh ปรากฏว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะที่กดชำระไป 197.13 นะคะ แล้วมันขึ้น pop up message ว่าไม่ผ่าน แต่สรุปแล้วก็คือผ่านนะคะ ก็ตอนนี้เท่ากับว่ายอดค้างชำระอยู่ที่ 0 บาท นะบางครั้งนะคะพี่โหน่งก็ตัด2รอบก็ผ่านหมด แต่ว่ารอบนี้ต้องใช้ถึง3รอบด้วยกัน ถ้าเกิดไม่ได้ต้องการที่จะไปเพิ่มบัตรใหม่อยากจะใช้บัตรเดิมก็ลองด้วยวิธีนี้นะคะ หลายรอบแล้วที่พี่โหน่งใช้วิธีการ ลักไก่แบบนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามฟังคลิปนี้จนจบ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอดมินเงินล้านของพี่โหน่งด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ